อีหยังบ่เอาบ่เอาขออิ่มแล้วสวัสดีจ้ะพี่น้อง มืดค่ำกำตาแล้วมื้อนี่ไปตลาดมามืดค่ำมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ <laughs> ได้ลูกร้านให้อันคั่วหมี่มาผัดไทยเขาขายอยู่ตลาดแว้งน้อยเขาให้ฝากมาให้แม่โซนสองห่อแม่โซนกินไปห่อหนึ่ง เหลือห่อหนึ่ง เขามาอันเขามาอันใส่พริกป่นเพิ่มอีกอย่างเดียว ลูกหลานฝากมาให้แม่โซน พอสิกินกับข้าวเขาซิบางแล้วมันแซ่บ เขาว่ามันแซ่บพอสิมากินกับข้าว เด็กน้อยเด็กน้อยชนบทมาขายอยู่อันอำเภอแว้งน้อยไหมเนี่ย อืม มันฝากแม่แม่โซนสองห่อ แม่โซนกินไปห่อหนึ่งกับบ่เบิดดอกเรากินแล้วแล้วคนกินหน่อยเนาะ แล้วก็ว่าแซ่บอ่อนแขวดีอยู่ซันแล้วบ่ใส่ผักขอยก็มาเอาผักอันนี้ใส่ อืม มันกินทั้งเว้าอีกคือเก้าขอโทษหลายๆด้วยจ้ะเด้อ เสียงปากจุบจับจุบจับ พอเป็นคนมากินกับข้าว ก็แหละ อืมดึกลงไปนี่โลดเศษอาหารเป็นขี้ดินเฮี้ยนข่อย <laughs> อืม เขาขายทุกวันจันทร์อยู่ตลาดนัดอืม แว้งน้อยทุกวันจันทร์คลองถมแว้งน้อย ข่อยไปบ่ได้ข่อยก็เห็นบ่นั่นแต่ว่าข่อยบ่ได้ซื้อกินจักเที่ย นั่นน่ะอีแม่บ่ซื้อก็สร้างหนูสิฝากไปให้อีแม่โซนว่าซั่นว่าฝากไป เนี่ยข่อยก็เลยมากินแนวข่อยก็มักเส้นอยู่แล้วข่อยเลยเอามาอ่าใส่พริกน้อยนึงก็บ่ได้ใส่หยัง เอาซีเมืองมันนัวพอดีแล้วก็บ่ได้ใส่หยังแต่ว่าข่อยมักเผ็ดข่อยเลยใส่พริกลงไป ข่อยก็เลยมันแซ่บข่อยก็เลยมากินกับข้าวเนี่ย คำใหญ่โปวดเสียงบ่ได้ เด็ดไปครึ่งนึง โบราณเพิ่นว่ากินกัดคำข้าวบ่ดีเด้อเขาบ่เคยกัดแต่ว่าเขาจะกัด คั่วหมี่ ผัดไทย
มื้อนี้บ่ไล่ติ
แซ่บ บ่ อะไร
คือบ่มาเปิดอันนี้เนี่ย
เขาบอกเขาเปิดให้อยู่
เพ่ง
อืมนุ่งมาหลายมันคำแล้ว สีมาเปิดเพลงให้แม่นะ สีก็บ่ว่าง ไม่เสียงไม่ซ่อนเขียวเปิดโทรทัศน์ มาเปิดเพลงโทรทัศน์ให้กูแม่ว่าสั้นว่า เป้า
เสียงบักขูดเบิด เดี๋ยวเดี๋ยว
กลับมาจากตลาดกับคำคำ ซาเล้งข่อยยังบ่ทันเมียนเขาอู้
โอ้ยจะมันหลายจังน้อย
อืม ยุ่งไม่แต่จอจอคำปั่นนะแม่เอ้ยเข้าบ้านเด้อ
กัดจนออกห้อนเลย
ยายสีกับยุ่งถือกัน
มากหลาย ห้อน ทั้งคันทั้งห้อน
ตัดแขกมันตัดบ่ทันได้บัด
เสี่ยวเปิดโทรทัศน์
ตัดเอามือวาง
เสี่ยวเปิดเบิ่งเพลงอืม ผายใช้กินกับข้าวพี่น้องบ่แม่นข่อยบ่แม่นว่าข่อยทำทากินเด้ข่อยตั้งมักข้าวกับเส้นกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นคั่วหมี่เส้น ขนมเส้น หยังกะซัง แซ่บเบิดข่อยมักเบิด เส้นร่อนเส้นหยังคือกัน แซ่บ ยุงกัดดักข่อยอืม ฉันเนี่ยกันจากพี่น้อง ขอบคุณหลายๆยุงกัดดักข่อยไม่ไหวแล้ว